สวัสดีค่ะฟาร์มผึ้งพาครูอำพรนะคะ วันนี้ครูอำพรจะมาสาธิตวิธีการเก็บเกสรชันโรงอันนี้เป็นส่วนของเกสรนะคะชันโรงเนี่ยเขาเป็นผึ้งที่เก็บเกสร 80% เก็บน้ำหวาน 20% ในดอกพืชนะคะหรือในเกสรพืชมาเป็นอาหารเพราะฉะนั้นภายในรังเราก็จะเจอเกสรนะคะแล้วก็เป็นส่วนของน้ำหวานก็มีเขาก็จะแบ่งส่วนแต่ว่าอันนี้ครูเปิดให้ดูเฉพาะที่เป็นเกสรนะเพราะว่าครูไม่อยากให้เปื้อนกันเวลาเราจะเก็บเกสรของชันโรงอะค่ะเราก็จะต้องเก็บเป็นส่วนๆไปนะคะไม่เก็บรวมกันทั้งเกสรทั้งน้ำหวานเพราะจะทำให้คุณภาพของสิ่งที่เราเก็บไปมันจะน้อยลงเช่นถ้าเราจะเก็บน้ำหวานแล้วเราเอาเกสรติดไปด้วยคุณภาพของน้ำผึ้งก็จะด้อยลงเพราะฉะนั้นเพื่อให้มีคุณภาพที่เรายังคงรักษาคุณภาพของเกสรไว้เพราะฉะนั้นจะเก็บเฉพาะเกสรอย่างเดียวนะคะเกสรของชันโรงมีสารอาหารพวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและก็วิตามินนะคะเพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะกินได้นะคะแล้วก็มีสรรพคุณก็คือช่วยบำรุงระบบหัวใจระบบไหลเวียนเลือดแล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะเวลาจะเก็บนะคะก็ใส่ถุงมือหน่อยหนึ่งเพราะมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องกินได้อะแต่ถ้าเราจะแยกขยายพันธุ์เราไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้เตรียมถุงนะคะมันมีหลายกระบวนการกว่าที่เราจะเอาไปกินได้นะคะขั้นแรกก่อนก็คือเราจะต้องตัดเกสรก่อนตัดเราก็จะต้องเอามีดเนี่ยค่ะล้างกับน้ำผึ้งนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ชันติดนะคะใช้มีดเลยค่ะแซะเลยเอาเฉพาะส่วนของเกสรนะคะไม่ให้ติดน้ำหวานนะคะตัดเหมือนตัดน้ำผึ้งเลยค่ะ มันจะต้องใช้เหล็กงัดนะเพราะมันแข็งมาก อันนี้มันเป็นแนวทางสำหรับคนที่จะเอาไปเลี้ยงเพื่อเก็บเกสรของสมุนไพรอ่ะ เราก็สามารถที่จะเอาสมุนไพรนั้นมาอัดแคปซูลได้ นะคะ อันนี้เป็นส่วนของเกสรชันโรงนะคะ